ครับ
พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
คนมีองค์วันนี้เราก็มานั่งคุยกันนะถึงเรื่องว่า
คนมีองค์
คนที่ยังไม่เคยลงทรง หรือเป็นคนมีองค์นะที่ กังวลนะว่าเทพจะใช้ร่างเรายังไงอันนี้มีอยู่จริงนะครับนะก็คือว่าบางทีเนี่ย คนเราเนี่ย ก็มีความสงสัยว่าเทพเนี่ย เขามาลงทรงเราทำไมนะ แล้วจะนำร่างเราเนี่ยไปใช้ทำอะไรอันนี้เรื่องจริงนะครับ เพราะมีหลายคำถามเกิดขึ้นในหัวสำหรับคนที่ยังไม่เคยลงทรงมาก่อนแล้วเกิดความเรียกว่ากังวล เครียด นะ คิดมากนะถามว่าเพราะอะไรเพราะว่า ไม่เข้าใจว่าองค์เทพเนี่ยจะเอาใช้ร่างเราเนี่ยเอาไปใช้ทำอะไรในที่นี้ก็คือว่าท่านเอามาเนี่ยเพื่อสื่อสารติดต่อกับลูกหลานข้างล่างโดยตรง หรือคนที่เคารพนับถือคนที่ยอมรับอย่างร่างเนี่ยอย่างร่างพ่อเวทอย่างเงี้ยหรือร่างที่ยังไม่เคยลงถามหรือ
ท่านพ่อเวทคือใคร
อย่างร่างพ่อเวทเนี่ยบางทีแก่แล้วอ่ะพ่อเวสสุวรรณนะ บางทีแก่แล้วอ่ะแล้วแกก็ตายอ่ะพอร่างเก่าตายร่างใหม่ก็ต้องมาพอร่างใหม่มาก็ต้องมาสร้างชื่อเสียงใหม่อันนี้ว่าตามจริงนะเว้นนอกจากว่าจะเป็นแบบตำหนักทรงแล้วมีลูกมีหลานแล้วลูกหลานเนี่ยพา เหมือนกับ มาลงทรงแทนอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็ว่าไปตามเรื่องนะ แต่ว่ารุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนนะเป็นกันส่วนใหญ่ถ้าว่าตามจริงอ่ะจะตกเป็นร่างทรงกันส่วนใหญ่ถ้าคนที่ไม่ได้ใส่ใจอ่ะให้ลูกหลานรับขันตั้งแต่แรกอ่ะ จะไม่เข้าใจ คือร่างทรงบางคนอ่ะไม่ยอมต่อสายยานบารมีให้กับลูกหลานเพราะกลัวว่าลูกหลานจะไม่เข้าใจมั่งและอะไรเงี้ยมีเยอะที่ผมเจอมานะ แต่ก็อยากจะบอกว่าอย่างหนึ่งว่าถ้าเกิดว่าลูกหลานเนี่ยที่มาเกิดที่เกิดในส่วนใหญ่ไม่ใช่บังเอิญส่วนใหญ่ก็จะมาเป็นคนทรง นะถ้าเป็นลูกหลานของคนทรงอยู่แล้วก็จะมาเป็นคนทรงอีก อันนี้เรื่องจริงครับผมเจอบ่อยมากเอาละเดี๋ยวอาราธนาบารมีก่อนแล้วเรามานั่งคุยกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม โอมพระพรหมาปริภาหายตาเตปิ
โอมพระพรหมาปฏิภาหายาทุติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายา
มาปริภาหายะ
ตาติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายา
ตติยัมปิพระพรหมาปริภาหายะ
อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายาปฐวีคงคาพระพรหมหาเทวาคามามิหัง
อิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ คงคาพระพรหมหาเทวาคมามิหัง
พระมาจิตตังปิยังมามานาชาริตินามาพาทานะมาอาอุเมกามโอ
พรหมจิตตังปิยังมามานาชาริตินามาพาทะ เมกะภู
ปิโย
ปิโย เทวมนุสสานังปิโยพรหมานมุตตมัง
เทวมนุสสานังปิโยพระมานมุตตมัง ปิโยนาคาสุปันนานังปีนินทาริยังนามามิหัง
ปิโยนาคาสุปันนานังปินิทาริยังนามามิหัง
โอมนะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเม โตติยัมปินะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเมตติยัมปินะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเมเอเตสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาอิสราเมสิวาเทวันจามหาเทวาคมามิหัง โอมนะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ โตติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ ตติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภโอมสีคเนสายนมหาโอมสีคเนสายนมหาโอมสีคเนสายนมหาโอมเจมาตากีทุรคาการีปิยังมะมะโทติยัมปิโอมเจมาตากีทุรคาการีปิยังมะมะตาติยัมปิโอมเจมาตากีทุรคาการีปิยังมะมะโอม ก็ คนที่ไม่เคยลงทรงหรือองค์เพิ่งมีองค์อะไรเงี้ยใหม่ๆก็ยังไม่เข้าใจว่าเทพจะเอาร่างเราไปใช้ทำอะไรอย่างเงี้ยสมมุติว่าเอาไปใช้เนี่ย ท่านเอามาใช้ต่อคุณงามความดีก็คือช่วยต่อชะตาให้คนนะช่วยเสกน้ำมนต์ให้คนนะหรือว่าช่วยคนที่มีเคราะห์กรรมทั้งหลายนะเอาตั้งทำกระทงนะทิ้งทางสามแพร่งสะเดาะเคราะห์ให้คนสะเดาะเคราะห์เนี่ยคนบอกว่าไม่มีใช่ไหมแต่เอาตรงๆแล้วมันมีเฉพาะในวันที่เป็นมหาฤกษ์ใหญ่ๆเมื่อฤกษ์ใหญ่ๆอย่างเช่นวันสงกรานต์อย่างเงี้ยวันธงชัยอย่างเงี้ยวันธงชัยวันพรหมประสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยอันนี้มีนะครับนะพิธีสะเดาะเคราะห์ถามว่าสะเดาะเคราะห์นี่คือต้องเอาฤกษ์ที่เทพพรหมเทวดาหรือฤกษ์ที่พวกเหล่าเทพพรหมเทวดาทั้งหลายเนี่ยจะชุมนุมกันหรือว่าเป็นฤกษ์ที่เรียกว่าเป็นฤกษ์ในการปลุกเสกนะการสะเดาะเคราะห์เนี่ยหนึ่ง เป็นการทำให้บุญเหนือกว่าบาปอันนี้ตรงๆนะครับบุญเหนือกว่าบาปคืออาศัยบารมีพุทธเจ้านะครับเทพพรหมเทวดาบรมครูทั้งหลายพระปัจเจกพุทธเจ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมอริยสงฆ์ที่เรานับถือเนี่ย ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ ทำให้บุญเนี่ยอยู่เหนือกรรมในระยะเวลาหนึ่งระดับหนึ่งนะเขาเรียกเป็นการสะเดาะเคราะห์ส่วนใหญ่การสะเดาะเคราะห์เนี่ยบางวัดเนี่ยเขาจะถือ วันสงกรานต์นะวันสงกรานต์บางวัดก็ถือเอาเป็นฤกษ์พรหมประสิทธิ์คือเขาจะตั้งเป็นฤกษ์ของเขาขึ้นมาโดยตรงที่จะทำแต่ว่า มีคนหลายๆคนชอบบอกผมว่าอะไรรู้ไหมว่าเนี่ยผมอะสงสัยว่าคนมีองค์เนี่ยเขาทำหน้าที่อะไรกันมีคนหลายๆคนถามนะคนมีองค์หนึ่งมีหน้าที่ที่จะตรวจองค์ตรวจเทพให้คนสองมีหน้าที่ประกอบพิธีกรรมให้คนมีหน้าที่ที่จะนวดให้คนและมีหน้าที่คือองค์เทพอะที่เขามาแฝงอยู่ในร่างเราเนี่ยเขาต้องการต่อบุญบารมีเขาได้เล็งเห็นแล้วว่า คนผู้นั้นน่ะจะสามารถต่อบุญบารมีเขาได้ ท่านได้ท่านก็เลยเลือกถามว่าเลือกจากอะไรเลือกจากความสนิทชิดเชื้อเลือกจากความที่เรียกว่า รู้จักกันมาก่อนและเลือกจากว่าความที่ว่าสร้างบุญมาด้วยกันอย่างท่านอาจารย์โอ้เนี่ยผู้เป็นประธานของเราเนี่ยท่านก็ได้ถูกเลือกเป็นประธานมาแล้วหลายสมัยใช่ไหม นะถือว่าเป็นเรื่องของบุญบารมีนะครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมาได้ยังไงคือเหมือนกับว่าเหตุการณ์มันซับซ้อนอะเรื่องมันยาว
นะจนกลายเป็นประธานนะครับตอนหลัง
อยู่ๆก็มาเป็นประธานเขาตั้งมาอย่างนี้
นะ นะครับนะเอาละผมจะเล่าให้ฟังต่อไปว่าการที่เราจะสร้างบุญบารมีกับองค์เทพหนึ่งครับเราจะต้องเข้าใจว่าเราจะต้องสวดมนต์ภาวนาต้องแผ่เมตตาและอีกอย่างหนึ่งเราจะต้องมีหิริโอตตัปปะความเกรงกลัวและอายต่อบาปการกระทำใดๆก็ตามที่เรา มาทำให้กับองค์เทพหรือเราเลือกที่จะกระทำให้กับองค์เทพเนี่ยมันเป็นการสร้างบารมีคู่กัน ถ้าเราไม่เคยสร้างบารมีคู่มันหลายๆคนมีความสงสัยนะว่าเอ้ยเราจะไปรู้จักองค์เทพนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงแบบไหนผมก็บอกได้เลยว่าเราเนี่ยต้องเคยรู้จักมาก่อนเพราะถ้าไม่รู้จักเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่เราจะได้เจอไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณะเป็นเหรียญเป็นรูปลักษณะองค์การบูชาการกราบไหว้ถ้าไม่มีความศรัทธาเป็นไปไม่ได้หลายๆคนเนี่ยที่เกิดความศรัทธาองค์เทพท่านอาจารย์โอเล่าสิ
ก็จะบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ได้มีบุญวาสนากับใครก็ตามนะคะเราจะไม่ได้เคย รู้จักหรือแม้แต่ได้ยินชื่อเสียงท่านเลย
ใช่โดยตรง
คือที่เรามารู้จัก อย่างมีปู่ฤาษีอย่างเงี้ย เพราะอะไรเพราะว่าเราได้เคยสร้างบุญบารมีกับเขามา
สร้างบารมีออกมา นะท่านมานะครับนะ
อ่ากับท่านมา
ถามว่าหลายๆคนเนี่ยที่การสร้างบารมีกับท่านเป็นยังไงหนึ่งเคยเกิดร่วมชาติตักบาตรร่วมขันในที่นี้ก็คือว่าเคยเกิดเป็นลูกศิษย์เป็นอาจารย์หรือเคยเป็นบรมครูครูบาอาจารย์กันมาเคยฝึกฝนด้วยกันมา
หรืออาจจะเคย เป็นคนในครอบครัวเดียวกันมาก็ได้
มันได้หมดนะครับเพราะว่าหนึ่งการเกิดเนี่ยเป็นวาระนับหลายแสนชาติพระอรหันต์บางองค์เนี่ยมองเห็นชาติกำเนิดของตัวเองนะครับเป็นอสงไขยบางทีเห็นเป็นแสนชาติในหนึ่งวันบางคนนะที่มีฤทธิ์มากๆเนี่ยจะเห็นแสนชาติในหนึ่งวันแต่มนุษย์เนี่ยไม่ต้องเอามากครับนะแค่จำความฝันให้ได้แล้วมาเล่าให้ได้นี่ก็เป็นเรื่องยากแล้วนะมนุษย์ปกติธรรมดานะ แต่ว่าถ้าพบว่าถ้าว่ามีความสงสัยไหมในบารมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่สงสัยแต่ถามว่าสงสัยในองค์เทพไหมสงสัยเพราะอะไรองค์เทพเนี่ยท่านอยู่บนสวรรค์เนี่ยท่านจะมาต่อบุญในโลกมนุษย์ทำไมหนึ่ง ท่านยังมีลูกหลานที่เคยเกิดร่วมชาติกับท่านอยู่ในโลกนี้มากมายสอง
อืม
การปฏิบัติการภาวนาการสวดมนต์หรือการที่เรียกว่าสร้างบารมีคู่กับท่านเนี่ยถามว่าต้องทำเพื่ออะไรทำเพื่อนะครับนะสร้างบารมีร่วมกันมาเป็นไปไม่ได้ครับนะคนที่องค์เทพจะไม่เลือกจะไปเลือกคนที่ไม่เคยสร้างบารมีมาด้วยกันนอกจากว่าจะเห็นว่าคนนั้นเนี่ย ดวงชะตาใกล้จะขาดหรือว่ามีคุณงามความดีที่สร้างไว้ในโลกนี้มั่งถ้าท่านบอกว่าถ้าท่านคิดว่ามีคุณงามความดีสร้างไว้ในโลกยังไม่สมควรตายอย่างเงี้ยทั้งทีท่านก็เลือกนะแต่ว่า ไม่เคยมีบุญคู่กันอย่างเงี้ยมันก็ยากที่ท่านจะเลือกแต่ส่วนใหญ่ที่ท่านเลือกท่านเลือกจากอะไรรู้ไหมเลือกจากการสร้างบุญบารมีด้วยกันมาแต่เดิมและเลือกจากการที่เรียกว่าเคยปฏิบัติบูชาเคยได้พบได้เห็นได้พบปะและเคยได้ผูกพันได้สร้างบารมีได้สวดมนต์ภาวนาได้นั่งสมาธิร่วมกันและอีกอย่างหนึ่งก็คือใส่บาตรร่วมกันมาแต่เดิม
จะบอกว่าจริงๆแล้วนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเทพพรหมเทวดาอะไรก็ตามนะที่ว่า
อืมอืม
มีบุญวาสนาเราอะนะ
อืมอืม
คือ ก็จะบอกอะไรบอกว่าท่านเนี่ย เคย อุปถัมภ์อาจจะเคยเกิดมาอ๋อโอ้จะบอกว่านี่ สมมติ พระแม่อุมาเทวีเนี่ย
อืม
มีลูกเป็นพระพิฆเนศใช่ไหมพระขันธกุมารใช่ไหมคะ
เออ นั่นคือตำราพราหมณ์แต่งนะครับนะ
ใช่แต่ว่าถ้าเราบอกว่าเนี่ยคุณน่ะเป็น เขาเรียกเป็นลูกของพระแม่อุมาเทวีเนี่ย
เป็นลูกโดยจิตวิญญาณในจิต
โดยที่ว่า ไม่ใช่ว่าพระแม่อุมาเทวีคลอดลูกออกมาเป็นคุณ
ในปัจจุบันนะ
แต่ว่าหมายถึงพระแม่อุมาเทวีในชาติก่อน ที่ได้เป็นมนุษย์อ่ะ
ในเวลา เออ
แล้วก็ในชาติก่อนที่คุณน่ะได้เป็นมนุษย์เหมือนกับท่านเนี่ย อาจจะเคยเป็นพ่อแม่พี่น้องครอบครัวเดียวกันมา
อืม อืม
ทำงานด้วยกันมาเป็นครูบาอาจารย์ศิษย์กันมา
อืมอืม
แล้วก็ท่านก็ไปเกิดเป็นพ่อแม่ใช่ไหม
อืมใช่
แล้วคราวนี้เป็นเทพนะใช่ค่ะเราเนี่ยมาเกิดเป็นมนุษย์
เออ
แล้วท่านก็เหมือนกับว่าอยากจะต่อบุญก็เลยว่าต้อง
เลือก
เลือกคนที่
คัด
คัดผู้ที่เป็น
ลูกหลานในอดีตมาก่อน
ครอบครัวเดียวกันลูกหลานในอดีตมาก่อน
นะ อืม
คือชาติที่แล้ว
อืม
ไม่ใช่ชาติปัจจุบัน
คือมีหลายๆคนเนี่ยชอบหลงประเด็นในที่นี้ก็คือหลงว่าเฮ้ย แล้วเราเนี่ยไปเกิดเป็นลูกแกตั้งแต่เมื่อไหร่นั่นแหละคือปัญหา
ใช่ก็เล่าให้ฟังว่านี่นะ
อืม
คุณนะมีพระแม่นะอุมาเทวีเป็น
เทพดูแล
เคยเป็นแม่มาก่อน
อืมอืม
เขาก็ไปเล่าให้คนอื่นฟังแล้วเขาก็บอกว่าอ้าวแล้วเธอเกิดเป็นพระพิฆเนศ เธอเป็นลูกพระแม่เธอก็เป็นพระพิฆเนศหรือพระขันธกุมารล่ะ อย่างเงี้ยไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ไม่ใช่คือ
อันนี้คืออันนี้ประชดละนะ
อันนั้นนะผมจะเล่าให้ฟังอย่างหนึ่งพุทธถ้าใครเป็นพุทธแท้นะจะเชื่ออย่างหนึ่งลำดับการเวียนว่ายตายเกิดมนุษย์เราเนี่ยเอาไม่ต้องเอามากหรอกเอาเฉพาะในประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
ถ้าคุณเวียนว่ายตายเกิดผมเชื่อว่าเราจะเวียนว่ายตายเกิดมากกว่าในประเทศไทยคนในประเทศไทยที่มีอยู่ทั้งหมดเอาเป็นว่าเราก็อาจจะเคยเป็นครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งของทุกๆครอบครัวมาก่อนแล้วก็มาเกิดในชาติปัจจุบันเพื่อเป็นครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่ง ถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าบุญญาบารมีในการสร้างสั่งสมบารมีแต่เดิมเนี่ยมันเป็นตัวชี้ให้เกิดถามว่าเกิดในกับคนจนหรือคนรวยมันเกิดจากเรียกว่าทานบารมีแต่เดิมมาและอีกอย่างหนึ่งการสร้างบารมีเนี่ย ถ้า ถ้าไม่มีบุญจริงนะอย่าได้ แหยมอย่าได้เห็นรูปลักษณะว่าเป็นยังไงแบบไหนยังไงเป็นไปไม่ได้ที่จะได้พบได้เจอนอกจากว่าคุณต้องเคยสร้างบารมีร่วมกันแล้วคุณถึงจะได้เจอได้พบได้เห็นประสบพบเจอแล้วถึงได้เขาเรียกว่าบุพเพบุพเพนี่คือการเคยพบเคยเจอกันมาก่อนแล้วก็บุญนำพากลับมาเจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง
บุพเพนี่ไม่ใช่แค่คู่รักใช่ไหมอาจารย์ท็อป
ไม่ใช่แค่คู่รัก เหมือนบุพเพนิวาสานุสติญาณก็คือเรื่องที่เคยเกิดขึ้นในอดีต อะไรอย่างเงี้ยมันกลับมาถามว่ากลับมาจากการในการฝึกสมาธิการฝึกเกี่ยวกับสติปัญญา การเข้าฌานคนที่จะระลึกชาติได้จะต้องมีบารมี100,000 ชาติขึ้น อัพเลยนะ100,000 ชาติขึ้นเนี่ยคือบำเพ็ญบารมีเป็น ศิษย์ตถาคตโดยตรงศิษย์ของพระพุทธเจ้าโดยตรง บำเพ็ญบารมีมาแต่เดิมพอครบ100,000 ชาติเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกองกรรมฐานกองใดกองหนึ่งเนี่ยจะทำให้เกิดญาณขึ้นญาณนี่คือตัวสมาธิเขาเรียกว่าฌานฌานคือชินคือแบบหลับตาจะเปิดตาหรือปิดตาหรือนั่งสมาธิเนี่ยมีแม่ชีบุญเรือนเนี่ยแหละที่ผมเคยได้ยินมาว่า ลืมตาแต่ก็สามารถเข้าสู่ฌานได้ นะแม่ชีบุญเรือนนะ ที่ผมเคยได้ยินมา แล้วก็พระอรหันต์หลายๆองค์ที่แบบว่านั่งๆอยู่เงี้ยนะแล้วก็ลืมตาแล้วก็เข้าฌานผมก็มีนะมีท่านก็เล่ากันนะมามีหลวงตาหลายองค์อยู่เหมือนกันที่แบบว่าเป็นแบบว่าฝึกจิตตัวเองอยู่ในป่าเป็นสิบ สิบปีพอลืมตาอยู่ดีๆเข้าฌานเฉยเลยเข้าฌานนี่คือแบบมองคนนู้นคนนี้มองวาระจิตคนนู้นคนนี้ว่าเป็นยังไงคนนี้เป็นยังไงนิสัยเป็นยังไงอะไรเงี้ยอ่านจิตคนออกนะเหมือนสแกนเนอร์หรือพลังจิตชั้นสูงนะซึ่งพลังจิตเหล่านี้จะละเอียดแล้วก็สามารถฝึกได้แต่ฝึกเนี่ยคนนั้นจะต้องฝึกเข้มข้นจริงๆนะ อะไรเหรออาจารย์โอเอาละเดี๋ยวเวลานี่ก็หมดลงแล้วนะวันนี้เราก็มาเล่าให้ฟังตรงๆว่าการที่องค์เทพเนี่ยต่างๆเนี่ยมาใช้ร่างเรากายสังขารเราไม่ว่าจะเป็นงานตรุษจีนงานอะไรก็ตามที่ท่านเนี่ย ต้องลงเราใช้ร่างกายของเราเนี่ยเพื่อเป็นการต่อบารมีต่อบุญญาธิการในปัจจุบันเพราะว่าท่านจะคอยดูแลรักษาเรานะจนกว่านะเราจะสร้างบารมีได้มากๆอย่าง สมัยก่อนนู้นน่ะภูริทัตเองที่เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์เนี่ยเป็นพญานาคก็มารับใช้องค์อินทร์พอรับใช้องค์อินทร์ก็เนี่ยก็มีบุญคู่กันมาแต่เดิมแม้กระทั่งองค์ท่านท้าวมหาสัมบดีพรหมเนี่ยท่านก็ลงมาเชิญพระพุทธเจ้าออกสอนมนุษย์นะเอาตรงๆเลยนะหลายสิ่งหลายอย่างโลกนี้ไม่ใช่บังเอิญนะแต่แค่เพียงว่าใครจะจำเรื่องราวเหล่านี้ได้หรือไม่ได้นั้นอยู่ที่เขาเรียกว่าฌานหรือว่าจิตที่ตัวเองอ่ะเชื่อ บางคนก็บอกว่าสิ่งเหล่านี้ไม่มีจริงแต่ผมบอกเลยนะ ว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยสิ่งเหล่านี้มีอยู่จริงแต่แค่เพียงว่าคนที่จะเข้าใจตรงนี้ได้ก็คือต้องเข้าฌานให้เป็นและเข้าสมาธิให้เป็นจริงๆถึงจะรู้ว่าการที่ท่านมาใช้ร่างเนี่ยหรือการที่ผ่านสังขารลงมาเนี่ยท่านต้องการต่อบารมียิ่งปี65เนี่ยเป็นยุคอภิญญาใหญ่ ต้องช่วยคนไปแล้วนะครับนะท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพกับท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับนะ แล้วผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตราเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 เอาละนะสำหรับรายการของเราในรอบนี้ก็มีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานอยู่เหมือนเดิมครับไปแล้วครับสวัสดีครับ